ต่อการเจออยู่
เออ ว่าไปมันจะกินเทได้นี่
อ่ะบ่ เผ็ด เผ็ดในตุ่มนะ
อ่าเพิ่นเลย
เขาพ้องว่า
ต้มมันก็ยากเลย
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองน้องอูล้องชาน พ่อจ้อยรับหน้าที่ตัวย่อยบ่อยู่พ่อจ้อยรับหน้าที่หดผัก โซกาบักใหญ่ๆพุ่นน่ะ <laughs> จากกระแสตอบรับที่ดีเลิศเนาะทุกคนเนาะเซฟกระทะฮ้างเนาะมื้อนี้พ่อจ้อยที่มาเซฟกระทะฮ้างอีกเด้อ ในเมนู ผัดตับกับซีนใส่ต้นหอมใส่ดอกหอมมาทุกคนเนาะน้องอูสิเก็บดอกหอมอยู่สวนมันเป็นหลายโพดเก็บไปกินอีกก่อน หลายแหงทุกคนผักอยู่สวนน้องอูนี่อู้จนบ่ฮู้สิกินผักหยังละ มื้ออื่นนี้สิแกงกระดูกหมูใส่อัน ใส่อันผักกาดน้อยที่แม่ว่านะทุกคน เบิ่งพ่อจ้อย กระแสตอบรับดีเนาะทุกคนเนาะ เขาก็เลยที่พากัน มาเฮ็ดเซฟกระทะฮ้างอีกในเมนูใหม่เนาะสุดแล้วนี่อ่อมหอยไปแล้วเด้อทุกคนเด้อมาเบิ่งเมนูที่พ่อจ้อยเคยเฮ็ดขายอยู่กรุงเทพขายดีอีกเมนูหนึงก็คือ ผัดดอกหอมเด้อทุกคนเด้อ <laughs> พ่อจ้อยสิมีเคล็ดลับอันเดอท้าเบิ่งนำกัน <laughs> ต้นตาลขาเวียงมื้อนี้บ่ได้มาเมื่อวานต้นตาลมาหดให้อยู่ พ่อจ้อยกำลังอะไรดอกตะเบงก็กำลังงามงามทุกคนพูพ่อคือบ่เปิดน้ำให้มันขึ้นสูงๆ บริเวณสวนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวน้องอูไปเก็บดอกหอมก่อน ไปเก็บดอกหอมแล้วก็เกียมไปเฮ็ดเซฟกระทะฮ้างก่อนทุกคน น้องอูหุงข้าวแล้วเนาะ กินกับข้าวหุงเด้อมื้อนี้เด้อ มาเก็บดอกหอมก่อนทุกคน เก็บเอาไปผัด ผัดกินกับข้าว อืม เกี่ยวเอาไปพัดใส่ เอาดอกอ่อนๆ งามขนาดทุกคน เอาใจใส่ขนาดพอจ้อยโฮดพักนี่ พอดีอู้เกี่ยมเครื่องแล้วพอดีพอจ้อยโฮดพักแล้ว ขออภัยในความบ่สุภาพบนนุ่งเสื้อเด้อแต่ว่าโซกามใหญ่
เดี๋ยวคนแม่
มันต้องการกินน้ำไล่เนาะพักนี่นะพอเนาะ งามงามทุกคนพักนี่ เต็มส่วน เดี๋ยวสิโพสไข่หอมปลอมก่อน โพสไข่หอมปลอมหอมบัวก่อน ความงามปุ๊บไหม ธรรมชาติบ้านน้องอู้เด้อทุกคนเด้อ คักขนาด เปิดคลิปแล้ว อีแม่ก็มานั่งท้าพ่อช่วย ออโต้เมื่อยท้านอนหลับมาทุกคน ออโต้เมื่อยท้าประตูนอนหลับแล้ว น้องอูซิมาก่อไฟเตรียมเครื่องให้พ่อก่อนทุกคน
เขาลงลุ่มแม่อันนั้น
พ่อจ้อยทึกใจหลายทุกคนมัก
นั่นเขาช่วยทึกใจ คนเบิ้งทึกใจ
พ่อจ้อยก็ทึกใจเด้เพราะมีคนมักเพิ่นเฮ็ดเด้ หัวฮือๆอยู่
นี่เอา
หลายคนก็มักถามว่าโอ้คือบ่เห็นพ่อจ้อยมาถ่ายคลิปบ่มีเวลาบ่ตรงกันทุกคนเลย อีกอย่างก็
ลูกไปซื้อว่ามันอันนั้นแม่เอาทอดเอาใหม่ๆ
ซัวที่มา ซัวที่มาถ่ายเมื่อยแล้วก็ นั่นละมี ก็เลยบ่ได้ถ่ายที่ผ่านมา เดี๋ยวนี้มีเวลาแล้วทุกคนเอาไปไปเชิญทางนั่งไอ้เมีย
อืม
มาทำมาเลย
อันเด็กเอามามืดหม้อยัง
ดังไฟก่อนทุกคน ดังไฟก่อน คือบ่ได้เลยคืออีแม่ให้คือลูกว่ะ
ไม่ได้ไปจานไปเอาไม้ตังขึ้น
เออจุ่มเอากันไป
เอามันนอนเข้าแล้วเป้าลุ่มพี่เพื่อสิเป้าดักอยู่พี่
แม่น่ะ
อืม อืมเพื่อสิเป้าดักลง
สิ้นหมูสิ้นควายวันนี้
ซีนหมู ซีนหมูกับอ่าตับหมู
บ่ต้องอันเฮ็ดหลายๆเขาเฮ็ดพอกินคนนี้
เฮ็ดพอดีถ้วยหนึงพอ
อืม
เฮ็ดกองกันโลดมีแต่จะเฮ็ดสว่างห่างมันบ่คีบกันมันบ่ลุก
นี่ใกล้สิลุกละ เดี๋ยวน้องอู้ไปเอานั่นอีพ่อก่อน
เอาตั้งไว้นี่นะอย่าพาเอาไปมันมอดแล้วยากอืม ประคำฮู้นี่
อันนั้นแม่พริกไทยลงมาได้แม่
โอ้พี่ไทยอีพ่อนะ
พริก ไทยเม็ดทันแหละ
มันก็ของเจ้า
ฮะ
เสียของเจ้าเอาไปนี่
ตั้งกล้องกันได้ขนาด
เออ เอาพริกไทยมา
<laughs> อันนี้เฮ็ดอันครัวอันได้มีตัวนั้นเนี่ยเข้าดี อืม
อ่า มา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  เฮ็ดอาหารบำรุงจักบาทเดียว
<laughs> ออโต้บ่เบิ่งพอตู้ออโต้
กินผัดอาหารธรรมชาติ
ออโต้มื้อนี้บ่เบิ่งพอตู้
ออโต้ ออโต้ว่าย้อมเบิ้งมือวานแล้วขอนอนก่อน
เมื่อยนอน
เมื่อยแห้งเลยนะดิ้นเบิดมือ
อืม ดีมันก็ไปอัน ไปหดสวนแล้วร้องเพลงแล้วเบิ่งน้ำพันเด้อ ผู้เรื่องละมิดเบิ่งแล้วหลับอ้าว จริงๆก็หลับแล้วเอาไปที่ใดก็ได้ ตอนบ่หลับแม่หาหึ่งๆอยู่
มา
ขิงกับบ่มีนบ่
ฮะ
ขิงมาใส่ได้ไหม
เออคิงเอาก็ได้ อ่ะกูฟัง
ขิงซะ
คิงกันเนาะ
เนี่ยอีลาเอาอัน ขิงนี่ล่ะขิงนี่ไปเอาอยู่ดอนนะฮั่นต้นตะเบนตัวนี้นะครับ
เออเจ้าของ
เออ
อ่ารีบสิ้นก่อนซอยสิ้นไว้ก่อน
อืมซอยตับซอยเด้อหั่น
อืม กล้อง กล้องอะไรเหรอวะตั้งแล้ววะ
นี่จอยทำไมตัวนี้น่ะเขา ขูดคกเด้ <laughs> ออโต้ทากินครัว ครัวชีนเนี่ยลุงเนื้อเสื้อดอกหอมเนื้อแซ่บ ดอกหอมหวานหวานเฮานึ่งเฮากินเฮ็ดกิน
ผัด สิ้นใส่ดอกหอม
อืม ช่วงนี้
เป็นอาหารที่ว่าพื้น บ้านแท้ๆแหละแต่ว่า
อ่ะพ่อแพ้อีพ่อโลพันหัว
ลืมพักเลย
มันบ่ครบเลยเหรอ
ยังบ่ครบสูตร
โอ้
อืม
ล่างแล้วว่าซีนนี่ล่างเลยติ
ล้างแล้ว
ดอกผักบัวบ่นั่น
แต่ว่าการไปซื้อซีนซื้อหยังนี่ ไปตลาดนี่มันต้องได้กวดเบิ่งซีนคักแน่เดะ
เป็นหยัง
บางเทื่อเขาขายซีนที่มันบ่ผ่าน ออ ยอ นะมัน มันมีสารเด้ตามเนื้อซีนนี่
ซีนหมูราดเนี่ยน่ะ
เออ มัน
บ่แม่นซีนหมูอันนั้นเด้
หมูหยังกะยา
อืมโอ้อันนี้เป็นอันเฮาว่าอันเป็นอัน เซฟกระทะสู้ชีวิตเฮาว่าอันนี้
โอ้
อืม
<laughs> บ่แม่น
ซอยซีนห่างๆก่อน
เอาแต่ตับซะดิเนอะ
อืม
เออ
เอาตับเลยเด้
สะสมอุปกรณ์
เฮ็ดแซ่บๆได้เท่าอีแม่ก็บอก
มื้อหน้า มื้อหน้าเดี๋ยวไปซอก เก็บผักอาหารอยู่ในสวนเฮานี่นะเฮ็ดกิน
โอ้ยกะผักอยู่สวนหาเบิ่งแม่เจ้าไปเบิ่งแม่ผักกาดผักอันเดอมีหมด
เอาจานมาให้ได้ไหม ใส่ซีนนี่
จานวะ จานเส้นนี้ก็ได้ จังประหยัด อ่ะ ยับมาก่อนยับมาก่อน นี่ เดี๋ยวเขาจับเพื่อก็ได้นะไปเออ
โอ้ วางไว้ไหม
บ่วางเลยเฮ็ดให้มันคือเพิ่น อีแม่ยังไปได้กว่านี้แม่นะ
สิยับไปได้ หมดละอีลาบ่ไปเอาหุ่นแม่เอาไว้ใน
ได้อยู่เออนี่ สูตรนี้แม่นพ่อจ้อยเคยเฮ็ดขายอยู่กรุงเทพมาทุกคนเนาะผัดดอกหอม
เออ สามารถเรียก เลี้ยงผู้คนใหญ่ย้อน
อืม
กันได้กินอาหารตัวนี้เลย
ยังมีอีกเมนูหนึ่งที่ต้นก็ยังอยากกินคือกัน
อืม
นั่นก็คือสเต็กเขียด
เออ <coughs> ซอกเขียดบ่ได้
ซอกเขียดบ่ได้ยามนี้ทุกคนน้องทุกคนฮู้บ่ คันข้างนะกินได้เลยทุกคนคังคกค่ะนะ
มื้อหน้า มื้อหน้า เอาคางคกมาผัดเนาะ
เออได้ อัน
ที่บอกวิสูตรวิธีคั่วคางคก
เม เออเมนูคางคกนี่นะเป็นเมนูที่แบบว่าอยู่วังเวียงเขาเจ้าก็ขายอะทุกคนเลยน้องอู้เคยไปเที่ยววังเวียงอยู่ตลาดสดวังเวียง
ซีนแซ่บได้หั่นกว่าซีนกบได้
เขาเจ้าขายคางคกทุกคนเขาเจ้าเฮ็ดคือพ่อจ้อยครัวเลยน้องอู้ไปเบิ่งนะ ผู้เดิมมากนี่เขาเจ้าที่เอาไปไปย่างแห้งกินหั่นนะตอนนั้นพ่อจ้อยเคยไปเอาคางคกมาเฮอกินทุกคนเอามาจนเต็มเป่าเลย เอามาแล้วมาคั่ว
ตัดมือตัด
ตัดมือ
ตัดมือ
ตีนออก
ตัดตีนลอกหนัง
ตีนลอกหนัง
เอาหัวออก
เครื่องในเอาคือหัวออก แล้วก็ ล้างดีๆจนแบบบ่เฮอมี น้ำแดงๆพอได้ทุกคนแล้วก็ ตำเครื่องใส่หัวกระเทียม อ่าหัวสีไข่อันเดอคั่นแล้วก็ เกลือแป้งนัวเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ย่างป้ากินกับตำบักหุ่งสุดแซ่บกรอบๆหน่อยไหมเนาะ
แม่น
เอาออโต้
มาซอยตับใส่บัดนี้
ออโต้มาแล้วออโต้มาแล้ว
ตัวตัวงงเลย
จักหน่อยออโต้ตื่นเสียงเฮาเอาฮู้แล้ว อดเอาออโต้
ไปซอกแม่ไปเลย
นี่ อีพ่อก็เว้าในแม่รักการการให้ของกินน่ะ
อืมเพิ่มเสริมซอยตับใส่ตัวสารวิตามินสูงเด้ตัวนี้นะ
หลักการของให้ของกินนี่แม่นหยังพ่อ
หลักการที่ของกินก็มีซี้นมีเนื้อ ปูมีปลา มีสรรพสิ่งที่กินได้
<laughs>
เอาหลักการมันนะ
เซฟอะไร
ตอบถูกอยู่
หลักการมันก็คือนั่นแหละกินได้เบิดนี่มันเป็นอาหารได้เบิดนะปรุงแต่ง้ได้เบิดนี่
โอ คำคุณคำว่าไง
อืม
ต่างตัวการปรุงแต่งที่แตกต่างกันนั่นแหละวิธีการ รสชาติของไผมันพื้นเมืองไผมัน
เมื่อวานนี้งงมื้อนี้ออโต้ไฮละสิไฮละ
ตื่นนอนได้เป็นซื่น
ตื่นนอน
อ่ะ
พอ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 แล้วเนาะ
พอแล้ว เอากระเทียมมา
นะ กระเทียม
วางไว้หั่นจอกอันขิงบ่นี่เออขิงอยู่หั่นว่ะ
ขิงเอามาแล้ว
อืม
เซฟกระทะเล็กเอฟนี่ทุกคนเลย
อ่ะยืนก็ได้เด้อ ออโต้ตื่นละ
ชีละ ชีวิต
แต่งข้าวเลย
ก่อนสิแต่งได้แต่งกินระดับนี้ได้บ่เป็นง่ายเด้นี่เรียนรู้มาแต่น้อยจนเฒ่า
อืมบ่แม่นแต่น้อยจนใหญ่ <laughs> เดี๋ยวนี้ได้เปลี่ยนคำเว้าบ่ได้ว่าแต่น้อยจนใหญ่
<laughs>
น้อยจนเท้า
อืม เปลี่ยนแต่น้อยจนเฒ่าเนาะ
อืม
อันนี้เปลี่ยนคำเว้าแล้วได้
จนได้รู้สูตรหลายอันหมดแล้ว
อืม
แต่น้อยจนเฒ่า
แต่น้อยได้ขิงค่ะ
ตัวจ้อย
เดี๋ยวแต่งกินก่อนจะค่อยจูดแม่
ว่ามันก่อนเนาะ
อืม
เพราะว่า ตัวมาที่มาสะ
อ่ะค้างหม้อค้างหม้อ
มักเผ็ดมักเผ็ดมักเผ็ดก่อน
เผ็ดดิบมีแต่เผ็ดแห้งพอ
นั่นแหละมานี่ก่อนนะ
อ่ะ
อันนั้นจะได้พริกไทยจะ
บ่ต้องได้ผัดออกกันนั่น
แม่น
พริกไทยนี่พ่อจ้อยปลูกเองนะนี่ทุกคนมึงแม่
เออพริกไทยปลูกเองได้มื้อหน้าไปสเลยทายเพิ่นเบิ่งแม่
โอเค
ยังบ่ได้ไปปิดซำเลยนะ
เป็นอีกแล้ววะ
เออมันเป็นตลอดเนาะ
เออเดี๋ยวเราไปปิด
มันแก่แล้วก็ปิดๆมาตาก
ที่หมอคำมาเพชรแม่ปัน
เออ
ผู้เด็กก็มักมาซื้อเพราะมันกรอบ
อีแม่เฮ็ดให้มันกรอบดิ
อืมแม่ที่กัน ไปให้มื้อนี้เพราะว่ามีคนมาซื้อบ่ได้ขายอ่ะ เจ้าขายบ่
ขายหมู่อยู่คนนั่น ก็บ่หาย
เออแม่บ่ให้
มาบ่ได้เด้ ดีแท้นี่ เมื่อคัก
ขอบดีขนาดฟงดองดอง
<laughs> กรอบดีขนาดฟงดองดอง
อ่า สุมไฟขึ้นได้ไหม
ซุ่มไผ่ขึ้นซุ่มไผ่ขึ้นเอาลวกลิ้นใส่
เฮ็ดอันนี้มันต้องอาศัยกระทะร้อน
ซุ่มไผ่ขึ้นเบิ่งเพิ่นเบิ่งเอาโตสิกินครัวซีนเด้อมื้อนี้เด้อเฮ็ดแซ่บๆเด้อพ่อตู้เด้อ
ถ่ายรูปทาน
<laughs> เพิ่งได้คลองอันนั้นได้ไอ้จ้อย
อ่า
เฮ็ดอันนี้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาพี่น้องมากินต้มไก่ มากินสเต็ก
สุดนี้บ่ทอบบ่บ่เอาอะตี้อันถ้วยลง
เอ้าตามคำสั่งเลยเนาะ
ขี้ทิมด้วยผมคิดว่าจะทิมดังล่าง
แล้วคำสั่งว่าถ้วยลงเด็กเอาลงเอง
ให้ลงเออทิ้งถ้วยเบะ
เอาเดี๋ยวลงก่อนเพราะ เออ
เทียมนี่แหละเจียวกระเทียมหอมก่อน
มันยังไม่นำ
โอ้ยมันต้องแดดแล้วล่ะนะ
เออ เห็นไหม
เออปัดแบบนังจีนแล้วนะเห็นหรอ
โอ้ กายหม้อ
ไกลหม้อให้เราเถอะ
เออหนังจีนไม่ได้นี่เลยหนังจีนนะ
กายหม้อแล้วบัดนี้
อืม
อย่าลืม
บูกินกระเทียมขึ้นมาแล้ว
อ่า
เจียวกระเทียมหอมใส่ผัดจี
ลุยแท้ช่วงนี้ มีแต่คั่ว
อ่า
อืม
แต่ผัดเนาะเอาตัวเนาะ
โอ้คักคักหอมตีกินเข้ามาแล้วเบ้อ
เอาเลยสิ
เอาซีนซีน
อ่ะเอามาเออ
ผัดซีนเข้าเนื้อก่อน
เครื่องปรุงลงไปเนาะ
อ่า
เอาอีก
เดี๋ยว
อ่า
นี่ ผัดน้ำมันในข้าวเนื้อฮะ
โอ้หอมแท้บัดนี้
โอ้หอมแท้ได้อันนี้นะ
ตีดังแล้วบาดนี้
เมื่อวานนี้
หอมแท้
เจียวกระเทียมตีดังแล้วบาดนี้ ต้องผัดให้มันเข้าเนื้อคักเด้อทุกคนเด้อ
อืม
หลังจากนั้นเนาะ เดี๋ยวมาระบบใส่เครื่องปรุงไม้ก็ว่าใส่มะเขือจุดนี่สายหลังจีน
อู้ ยานขายหม้อนะ
เออ เติมรสซีอิ๊วภูเขาทอง แล้วก็หนึ่ง ซอสหอยใส่หน่อยหนึ่ง
มึงตามว่าตัวมึงว่าตัว
เพิ่มรสชาติ
ว้ายแซ่บแท้
เอ อ แล้วก็ซีอิ๊วดำหน่อยหนึ่ง
ซีอิ๊วอันนี้มันซีอิ๊วอัน
ชื่อจีน
ต้ยซื้อมาจะดุน
เออ
โอ้แซ่บแซ่บ ผงชูรส
แล้วก็
มีน้ำตาลอยู่ถ้วยน้อยพอ
ผงชูรสหน่อยหนึ่ง
เออเอาเสื้อฉันเลยแหละ
อ่า
โอ้ เดี๋ยวพิมพ์สมัยอะ
ใส่น้ำตาลเนาะ
เออใส่น้ำตาลเด้
โอเค
เดี๋ยวใส่น้ำตาลเลยได้เนี่ย
โดย
อืมนั่นละ เอา เคาะลงเลยมันครบเลย โอ้
ไม่
ผักบาดเนี่ยเบิ่งรสชาติที่อาหารมันเข้ากันเนี่ย
ไม่
น่ะ
เอาน้ำมาจับ เออเตรียมเอาน้ำมาใส่น้ำมา
เหรอ
เอาน้ำก่อนไหม
เอาน้ำมาหน่อยนึง
เดี๋ยว
เดี๋ยวผัดตัวนี้มันเข้าเฮ็ดแบบนั้นนะนะใส่น้ำหน่อยๆยิ่งแซ่บ
เออขึ้นมาขึ้นน่ะ
อืม
หมดแล้วว่ะ
ยัง
เออเอาเอาว้าย ว้ายว้าย
ปาดให้เนื้อมันสุก แล้วเขาจึงมาใส่หอมน้ำหลัง
แม่น
เออ
เอาน้ำใส่หน่อยนึงเฮ้อเนื้อสุกก่อนเพราะย่านเนื้อบ่สุก
เนื้อมันสุกก่อน อืม
ใส่น้ำบ่
ใส่น้ำหน่อยนึง
ใส่หน่อยนึง
เออพอ
เออพอแล้ว
ให้เนื้อมันสุกบัดนี้
โอ้ยตู่จ้อยเฮ็ดกินก็แซ่บแท้
อ่า วุ่นวายมอขี้ความขนาด
ใส่แรงนิดนึงมันต้องเห็ดร้อนๆอย่างแซ่บ
ออโต้เบิ่งหน้าประตู
นี่ตัว
โอ้ยกินแล้ว
นะซีมมันก่อนซีมมัน ซีม โอ้จางน้อยนึง
จางไว้ยังล่ะ
นะ
นัวได้แล้วบ่
อืมเอาละ โอเคแบบนี้ หลังจากนั้นเนาะ
ใส่พริกไทย
ใส่หมากพริกไทย พริกไทยจะใส่เป็นหน่วยเลยเด้อ
เออพริกไทยตากแห้งแล้ว
พริกไทยนี่แม่นพริกไทยที่ว่าเขาปลูกเขาเอง เออตากแห้ง นี่
อืม
ตากแห้งแล้วก็บดลงใส่เลย
โอ้
นี่
เคล็ดลับเนาะ
วิธีบด
นี่เคล็ดลับของมันนะ
วิธีบด
เออ
บดลงใส่เลย
เอามือบดเอาเนี่ยเนาะ
เออ
โอเค
เอารสชาติกลิ่นหอมของมัน
อ่า
เอาเป็นก้อนเลย
โอ้ออโต้น้ำลายให้ไล่แล้ว อยากกินแล้วออโต้ว่านะ
แซ่บแท้เราตัวเนาะบนประตูเฮ็ด
อ่าหลังจากนั้นเราจึงมาซอยหอมถาบาดนี้
อืม
เท่านี้เด้อ
ปลาออโต้น้ำลายไล่ละ
โอ้ดอกหอม
ฮะ
เมื่อออโต้น้ำลายไล่
อยากหมดตู้
ยากออโต้ว่านะ
หอมตีดังปานนี้นะ
อยากแต่ว่า
หลังจากนั้นเราจึงมาจวดลงโลดนี่
เฮ็ดหยังล่ะ โอ
นี่
้
นี่
โอ้ แซ่บแท
อ่า
้
เห็นบ่ งาน
นี่
งาน งาน ไปเลยโอเค
โตการเจออยู่ สองสิโดน
อาจิตายเราอยากว่าทางนี้ ดีแต่บ่ห่วงหม้อเนาะ
โอ้คัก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 
อืมว่ามันสุก
ควายมันสุกบ่นี่ ว่ามันหน้าตาใส่ได้ด้วยนี่นะ
โอ้ระดับเชฟเนาะ
เออ ว่าไปมันจะกินเธอได้นี่
อักบด เผ็ด เผ็ดในตุ่มนะ
อ่าเพิ่นเลย
เขาห้องว่า
โตเขาก็ยากมันทุกทุกยากกิน
ของ
เพชรในตม
ของดีอยู่ป่า
อืม
เชฟรุ่นนี้มันลี่อยู่ป่านะ
อืม
แซ่บเลย
อืม
กินข้าวเจ้าเด้อ
อืม
มื้อนี้หุงข้าวทาละ
โอ้ยหัวหน้าภัตตาคารได้กินนี่อยากจ้างไปเป็นเชฟเป็นมันหมดแล้ว
นี่ก็เป็นจ้างเป็นคนล้างถ้วย <laughs> บ่ผ่านไปล้างถ้วย
อ่ะ โอเค
โอ้
หนึ่งเด้อพี่น้อง
อืม
ไง
โอ
หอมบ้่
แซ่บ
อืม
เออ
อ่ะมามา
ไปเอาโต้
เอาขึ้นใจ
ขึ้นเทิงพอได้กินข้าว
เอาขึ้นไปป้าไปถึงอันนี้
ใส่
เด้อกินข้าวนำกันเด้อเซฟกระทะฮ้างเด้อออโต้ก็อยากกินแล้ว
มาเด้ อมาเด้อตื้อกะกินเด้อ
ออโต้ก็อยากกินข้าวกับเซฟกระทะฮ้างแล้วอู้ตักข้าวไหลแท้
จะกินอันจะกินก้นเลย
หมดแล้วคน
เบิดว่าคน
คนหมดละ
หืมเขา
เซฟคน มาเด้อกินข้าวกับเซฟกระทะฮ้างเด้อ กินข้าวฟรีมือพ่อจ้อยสองมื้อได้นี่ พวกออโต้บุงพ่อจ้อย
เดี๋ยวก็มากินข้าว
พวกออโต้บุงพ่อโต
อืมแซ่บกระเดาเนี่ย
เขากินไล่จนว่าหาขี้ออก
คมเลย
เสียบไล่มันเอื่อนจนว่าเนอะเด้อกินเอากินเอา
ลูก ลูกกินเธอกิน
เออกินเกิน <laughs> ทุกคนบอกออโต้ไหม ออโต้ไหม
อืม อืม อืม
อืม อดเอาออโต้เอ้ยอีกเดือนปลายลูกก็ได้กินละ อีกเดือนปลายแม่ก็ต้มข้าวปั้นให้ลูกกินละ
ยื้อไป
อืม อืม
<laughs>
อืม
จะกิน ข้าวยังฮ้อน
ฮะ
อืม กินไปตักบ่ได้ฮ้อน พอจ้อยกินคือคนจีนอยู่ เอาไม่ทู่เอาคุณ <laughs> เอาโตเพิ่งพอกินข้าว
ไม่ยังเจือจะนะกินแต่ตัวเนาะ
อืมนี่ยัง โอ๊ยแม่เดี๋ยวบ่นั่งแม่คำบ่นั่งก่อน
อ๋อ
อืมอาจารย์
ให้แม่บอกให้แม่ตู้กินข้าวบอก
กินได้ไหม นั่งแม่
ขาสัก ขาสักแข็งก็
อืมเอาคำ ตีนย่ำมัน <laughs> ตีนย่ำมันเด้อติดตีน
เดี๋ยวแม่พาไปอาบน้ำ เดี๋ยวแม่พาไปอาบน้ำเนาะ ออโต้ซบเตือนสุดๆเลยทุกคน กินข้าว อืม
อืม
<laughs>
มึงกว่า
เออ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อแม่จะเข้าปัง
<laughs> เรือบังตา
ไอ้ส่งเยอะ ไอ้ส่งเยอะบอกว่า
กำลังซิความทุกคน เมื่อเช้านี้ กำลังซิความได้แล้วไปบัวหอดทุกคนกลับคืนมา ท้าเบิ่งซิความตอนเท่าเด้อ อืม
เป็นตัวตลกเนาะ เบิ่งเธอคนนี้มันเข้าค่ายเลย
เมื่อเช้านี้พ่อโทรมา เอาตัวรับก่อน เมื่อคืนนี้พ่อโทรมา เอาตัวก็รับก่อน แซ่บกว่าเนาะ อืมเขาจะแต่งกินแซ่บด้วยทุกคน ตัวกินมือก็ได้ ฮ้อนทุกคนเอามา
เขายังฮ้อนอยู่
ตับนี่เอาดีๆนี่ผัดแซ่บเนาะ
อืม
อืมมันอีกเนาะ
ต้มแล้วมาเฮ็ดอันซุปก็แซ่บ
เอาละทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อถ้าใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอู้กับพ่อจ้อยให้คลิปต่อไปเด้อถ้าใครอยากให้พ่อจ้อยเฮ็ดเมนูหยังสามารถคอมเมนต์มาได้ทุกคนเด้อคันถ้าน้องอู้หาวัตถุดิบได้น้องอู้สิไปซอกมาให้พ่อเฮ็ด แต่คันถ้าผู้มีก็ได้จาวกันทุกคนถ้าทุกคนอยากให้พ่อจ้อยเฮ็ดต่อไปสามารถกดหนึ่งแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้พ่อจ้อยได้เด้อบ๊ายบาย
มัก อาหารได้ก็บอกรถ
สเต็กเครียด <laughs>